ตีกันขำๆฮะไม่เครียด มีไฟดับด้วยอ่ะไฟดับ โอ้ ก็ยังก็บอกว่าไฟดับอะไม่เป็นอย่างน้อยเข้าร่วมเล่นก็ได้ลูกบอลแล้วฮะ
<laughs> สำหรับอ่าอีกยี่สิบนาทีเรามาร้อนลุ้นลุ้นไม่ใช่ร้อนลุ้น
อ่ะ
ลุ้นรอรับการ์ดนะครับผม
ตู่ซีโร่ลุ้นฮะแต่ผมล้นแล้วฮะ <laughs> คนนี้ล้นแล้วฮะ
ถ้าเป็นไปได้ก็เร่งหน่อยก็ดีนะเพราะเวลามันจะครบสองทุ่มเอา
อ่า ไม่ทันแล้วดูแล้วบางคนหลุมสิบเอ็ดเอง
ผมก็ลืมไปว่า ผมก็ลืมไปว่าให้ จี เอ็ม ตั้งแค่สามสิบห้านาทีพอ
อืม
งั้นเดี๋ยวตีกันไม่ทัน
ออกแล้วได้ของป่ะ น่าจะได้นะครับเพราะว่าเขาแอดให้ตอนตอนนี้แล้วตอนเริ่มเกมแล้วอะ ไหนตู่ซีโร่ได้ของป่ะลูกบอลเงี้ย กดดูได้ป่ะ
ไม่ไม่กดไม่ได้
เออ
มัน จี เอ็ม เต้แล้วน่าจะส่งให้ละเรียบร้อย
ครับผมขอบคุณทาง จี เอ็ม ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ พี่กรณ์พี่กรณ์น่าจบสามแปด พี่กรณ์โอ้โหพี่กรณ์ปังไปหมื่นหกห้าร้อยเร็วอ่ะ
โอ้โห
ลบลบสิบเจ็ดอ่ะ
สายดังจริงคนนี้
สงสัยจะหมื่นแปดแล้วมั้งพี่กรณ์
นี่ไง นี่ไงขาวไปหลุมหนึ่งนี่ไง
ขาวหลุมหนึ่งงั้นหมื่นเจ็ดโอ้ยสองหมื่นหนึ่งนะเนี่ย
ดูใจโกะใจโกะยังไม่พลาดเลยครับ
พลาดหลุมเดียวหลุมแปด
พลาดหลุมแปดมีคนลบสี่สิบแน่ตอนนี้
อ่าฮะ ลมดีครับลมดีใช้ได้ครับ ดีเหมือนหน้าตาพิธีกรครับทั้งสองฮะ
เอาไมเกมพลาดแล้ว
เย้
เอาหลุมแล้ว
แช่งมันไว้
<laughs> ช่างมันเลย
พี่ตู่หายไปไหนครับผมแปดสกอร์ฮะ
นี่ ดวงผม
โชว์ให้ดูครับตู่ซีโร่หายไปไหนหายอย่างไรฮะ
นี่ หายไปแปดสกอร์ ขาวไปหลุมนึงนะกดลงแล้วหลุมนี้ต้องได้สองและสามห้าแล้วนะเนี่ย
ปังอีกสองพันอ่ะดูเร็วอ่ะ
ปังอีกสองพันหมื่นแล้วเนี่ยเห็นไหม
หายไปเร็วอ่ะ
ขอโทษที่แป๊กฮะ
ไม่เป็นไรครับตอนแข่งก็ได้สกอร์นี้นะฮะ
แล้วได้ผมดาวนะอยู่ที่ประมาณ ประมาณที่ยี่สิบถึงสามสิบ
อ่าฮะ
ยี่สิบถึงสี่สิบอ่ะอ่าอยู่กลางกลาง
กลางกลาง ท้ายๆกลางกลางท้ายๆ
กลางกลางท้ายๆอาจจะได้ lucky ไม่มีใครได้ที่หนึ่งไม่มีทางได้ lucky หรอก
ตูซีโร่บอกมาอย่างเงี้ยครับทุกคนครับรีบกันตีบวกเลยครับ
<laughs>
โอ้ ถ้าพี่ตู่ได้ lucky จะแจกใครครับ
อะไรนะครับ
ถ้าพี่ตู่ได้ lucky ฮะจะแจกใครเอ่ย
อันนั้นต้องดูอีกทีหนึ่ง
ไม่น่าได้หรอกครับดูแล้ว
<laughs>
ถามหน่อยเขาถามว่าแจกการ์ดอะไรเหรอ
กัดคอนครับคอนนูริหนึ่งใบ
การ์ดคอนนูรีฮะแจกการ์ดคอนนูรี แล้วก็เงินอีกหนึ่งล้านปัง
ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่นะ ไม่ได้ติดตามเลยล้านสามป่ะ
ไม่รู้ล้านสามถึงป่ะ อ้าวมาแล้วนะ
ขายสองขายขายอย่างนะอย่างเดียวได้ได้หนึ่ง เอ็ม แล้ว
อ่า
แล้วได้ lucky อีกสอง เอ็ม แล้วสอง เอ็ม นี่คือแบบเอาไปใช้ได้หลามเลยอะ
ไมเกมบอกให้แจกผมไงกูเพื่อนมึงนะ แต่ผมไม่รักคุณอ่ะเพื่อน
<laughs> เดี๋ยวนายจะโดนแทงข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ขาที่เต้นไม่หยุดเลยฮะ
ห้าสิบคนเลย
ไหนไหนที่หนึ่ง
ให้ผมว่าผมจน ให้ผมเลย
พี่กรณ์หมื่นเจ็ดแล้วอ่ะ พี่กรณ์ครับไม่ต้องเก่งเฮียนะครับพี่
ดูปัง ดูเด็ดดังทุกหลุมเลยเนี่ยมียิงอยู่หลุมเดียว
โอ้ ไหนลืมไหน
หลุมไอ้นี่ไงหลุมสิบไงแล้วก็
เออลืมสิบ ทำไมถึงแกดังไปแล้วเนี่ย
ดังน่าจะดังน่าจะดังหลุมแปดไม่ลงแล้วก็หลุมสองหลุมสองนี่คงแป๊กแล้วดังพา
ตกน้ำไงดังพา
ใช่ คงแป๊กแล้วดังพาแหละ ดูไมเกมฮะไมเกมถอดชุดเปล่านี่ชุดแข่ง
อุ้ยไม่เกมไม่ใส่เลยเลยอ่ะ
ใช่ไหมไม่เขามีไอ้นี่ไง
โอ้โห
ไอ
น้ำยาเหรอ
้ ไอ้นี่ไงน้ำตาแฟรี่
อ๋อน้ำตาแฟรี่
มันเท่ามันเทียบเท่ากับใส่แฟรี่อันหนึ่ง
อ๋อสรุปไม่มีน้ำยามีแต่น้ำตา
เออ เดี๋ยวไอ้หมอเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หมอนี่จะจะมีน้ำตาของจริงเดี๋ยว
เอ้ยมีน้ำตา
เฮ้ ยเฮ้ย
น้ำตาไมเกม ไม่มีครับ ไมเกมมึงสดเหรอไม่ใส่ไม่มีน้ำตาแฟรี่เหรอ
ไม่มีเหรอไม่มีน้ำตาแฟรี่เหรอเนี่ย
มันบอกเกรดเพียวอ่ะ
ว่าแก้ข่าวนะว่าเกรดเพียวมัน
มันมันพูดกับตอนแรกเกรดเพียว
เคสดตีติดด้วยเหรอวะ
มันตีได้
นี่มีคนลบสี่สิบ
ไม่ก็ใจก็ครับสี่สิบครับผมใจก็ พี่กรณ์ครับผมโอ้โหบางหมื่นแปดครับแบ่งให้ผมต้องหมื่นหนึ่งก็ยังดีครับพี่ <laughs> ซานาเฮ เออไอเกมมันไม่มีน้ำตาไฟรี่แล้วมันใช้หมดแล้ว
เหรอเดี๋ยวกูเข้าไปกดให้มันใหม่ก็ได้
เออแกล้งมัน โอ้โหไม่เกมตีสดไม่ใส่อะไรเลยครับ no card no น้ำตาไฟรี่ครับ no ปีกครับผม
เอาละเหลือเวลาอีกประมาณสิบห้านาที
อ่า
ผมให้เวลาอีกสักสิบนาทีดีกว่า
นี่มันไม่ใส่การ์ดเลย
ตีให้ทันเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทัน
ผมสุดยอดจริงๆมันตรงไมเกมเล่นไม้สองแปดศูนย์อ่ะตอนยี่สิบสองเองอ่ะ ไม่ใส่อะไรเลยอ่ะโห นี่มัน จะแกล้งตีหมดเวลาเรื่องของมึงก็ไม่เกม
โอเคงั้นงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวผมซิปหาคนที่
อ่า หลังไมค์
ซิปหาคนที่เป็น ได้ Lucky Award เนี่ย
อ่าครับผม
อ่า ได้ Lucky Award
ครับ
มันจะสองทุ่มแล้วพี่
ห้าสั่นเอ้ยผมไม่เกมอดีตไม่เราไม่พูดถึงอดีตเลย
เดี๋ยวเราจะพูดถึงอดีตของไมเกมไหม
อ่าอดีตของผมไม่พูดใช่ไหมฮะอดีตของไมเกม
เออประวัติแชมป์อ่ะเล่าประวัติแชมป์หน่อย
ประวัติแชมป์อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
โหเรื่องมันเยอะแล้วครับพี่
ประวัตินะประวัติแชมป์ที่โชคโชนนะ
รอตอนนี้ครับเปลี่ยนจากรายการเอวหวานพบประชาชนกลายเป็นรายการแฉสดครับผม ตอนนี้นะฮะ
ต้องแฉไมเกม
<laughs> โอ้พี่กรณ์หมื่นแปดครับหมื่นแปดห้าร้อยโอ้ หมื่นแปดหกร้อยเหรอ โอ้จริงๆ
โอ้ดูดิ ดูปังเลย
โหพี่กรณ์ลบติดติดมันปังสองหมื่นเลยนะ
ยอมเลยปัง
เชดเดอร์
ไม่ถ้าได้หลุมสองก็ปังประมาณหมื่นเก้าแล้วก็ดังอีกหลุมหนึ่งก็ประมาณสองหมื่นแหละพอดี
เออ สองหมื่นถึงนะ
ปังประมาณสองหมื่นพอดีอ่ะน่าจะพอดีกับพี่กรณ์ วันนี้ได้ที่หนึ่งใจโกะฮะจะขับ <coughs> เป็นใจโกะหรือไม่ โด
ไอโดอืมโด โดนัท
ปากบอกประกาศบอกเลิกเล่นแล้ว
เออ
กลับมาตีก็สี่สิบไอหมอนี่
เออ แย่แย่แย่ ยืดรายการเป็นสามทุ่มเลยครับยืดรายการสามทุ่มเลย
ผมขอค่าสปอนเซอร์ก่อนได้ไหม
ครับผมถ้ามีสปอนเซอร์เราเราอาจจะถึงสามทุ่มฮะตอนนี้คอแห้งมากเลยครับไม่มีสปอนเซอร์ฮะคอแห้งฮะอ๋อ
ตีทั้งคืนน่ะ
อืมสุดยอดนี่
ผมไม่ไม่ได้รออะไรผมรอคนจบเนี่ยตอนนี้
รอจบไม่ได้รออะไรแล้ว
<laughs> ผมรอจะไม่ได้รออะไรเลยเนี่ย
มีคำถามตอนนี้ถามได้นะครับตู่ซีโร่จะตอบทุกคำถามฮะ
เออแล้วบอกวิธีการคิดของไม้เกมลืมไปเลย
อ่าวิธีคิดของไมเกมครับ
วิธีการคิดของไม้เกมนี่คือแบบว่าลึกล้ำนิดนึงคิดจากแรงตี
คิดยังไงครับ ลึกล้ำ แรงตีเขาว่าเกมไม่โถดเลยฮะใช่ไหมฮะ
สมมุติว่า สมสมมุติว่าแรงเราจะตีเท่านี้
ชื่อนี้ป่ะ สมมติผมตีอ่ะผมตีสองห้าห้าอย่างเงี้ยอ่ะ
แล้ว เออก็คิดที่ เอช ดับเบิลยู อาร์ ของสองห้าห้า
ที่แรงตีของสองห้าห้า
ไม่ใช่ของแรงตีของสองห้าแล้วก็เอาไปเอาไปคูณไซน์แล้วก็ได้อ่าเอาไป
อ๋อ
adjust
ไอจัดไอจัดด้วยอะไรครับ
เอ้ย adjust ก่อนแล้วก็ไปคูณไซน์
ไอจัดด้วยอะไรฮะ
นี่แหละครับมันยากตรงนี้แหละ
โอ้
มันไม่คือไอ้คิดแรงตีเนี่ยผมว่ามันไม่ยากหรอก
มันก็คิดได้ทุกคนว่าผมก็คิดได้ผมคิดได้อย่างนั้นนะ
มันมันคิดได้ทุกคนอ่าแต่มันยากตรงที่ว่า adjust อะ
ค่าไอจัด
ลาย adjust นี่แหละ
แล้วมันมีมันมีกี่ค่าค่าไอจัด
จะยาก โอ้โหเยอะครับ
คือไล่ตามระยะเลยฮะ
สูตรสูตรไมเกมนี่จะไล่ตามระยะ กับความสูงต่ำ
อย่างนี้สมมุติว่าสูงสมมติสูงห้า ก็สองร้อยห้าสิบก็ไอจัดหนึ่ง ระยะสองร้อยหกสิบสูงห้าก็อีกไอจัดหนึ่ง
ถูกต้อง
โอ้โหมึงจำไว้ได้ยังไงครับไมเกม
<laughs> วิธีการวิธีการ
วิชาที่คิดจากใต้สะดือครับ
<laughs> ลงไปเรื่อยๆ จริงเปล่า
จริงเปล่าอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปถามนัด
เออ
<laughs> เดี๋ยวถามนัดดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ แจกนะครับ จี เอ็ม แจกลูกบอลแล้ว
เฮ้ย นายนายคุยอะไรในในในกับ Facebook เราไว้นะ เดี๋ยวเอามาแฉกลางรายการเลยใหม่
หลักฐานเรามีเยอะนะฮะแต่ไม่อยากจะทำแชมป์อ่ะ แต่แชมป์ก็มอนเหลือเกินอ่ะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะเล่น
เตรียมเต้แจกแล้วนะครับผม โอเค
เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวรอห้องจบลองไปเช็คดูฮะ
มีใครใกล้จบบ้างเนี่ยอ๋อตันรักไม่ตีเลยอะ
แย่แย่
ตันรักนี่ยังไม่ตีเลยอยู่หลุมสิบสี่
เดี๋ยวเล้าฉานฮะ
สงสัยยุ่งยุ่ง
My Game คงไม่รู้นะครับว่าสโลแกนของเราคือว่าความเล้าฉานคืองานของเราฮะ เดี๋ยวพูดจริงนะ <laughs> มองไม่เห็นบอลแจกครับที่มันกี้ของขวัญขึ้นอ่ะเดี๋ยวยังไงครับผมลองให้ห้องจบแล้วลองไปเช็คดูอีกทีฮะ เดี๋ยวรอรอห้องจบรออีกสิบนาทีลองไปได้
เซฟภาพบรรยากาศกัน
อ่า เซฟว่าเป็นลงเฟซเอหวานขับพบประชาชน พี่ตู่ครับหลุมต่ำสูงให้บวกลบกับระยะตียังไงฮะงงฮะ
ยังไงฮะไม่เข้าใจ
หลุมต่ำหรือว่าหลุมสูงให้บวกลบกับระยะ ยังไง
หลุมต่ำหลุมสูง
แรงเหรอ
ให้บวกลบกับระยะ หนึ่งไปเลยใช่ครับถูกต้องนะในการยิงโทนะดังมันก็มีมีเป็นบางระยะครับบางระยะมันก็นับเป็นเศษอย่างเช่น ศูนย์จุดแปด ใช้ h บวก h ลบในการคูณนะ เป็นค่า h บวก h ลบต้องอันนี้ก็ต้องหาเพราะว่าแต่ละไม้ไม่เท่ากัน
โอ้แล้วอย่างนี้เราเทียบแบบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลยฮะ
เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ครับถ้าคนละไม้ก็ต่างกันครับ
ฮะ ต่างกันอีกฮะโอ
ต่างต่าง้ บอกให้เป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ไม่เท่าอยู่ดี
อย่างนี้ครับคนขยันเท่านั้นครับที่จะเก่งฮะดูแล้ว เกมนี้
แล้วถ้ามันมีคนหนึ่งตีไม่จบมันจะเป็นยังไงครับ
ก็ต้องรอจนห้องจบอะฮะมันเวลาจบมันถึงจะจบ
อ๋อ
มันมีคนที่ไม่ตีด้วยหนึ่งคนเนี่ย
ใครไม่ตี
นี่ตันลักตันลักตีละตีละตีละตันลักตีละ
ตีแล้วตีแล้วตีแล้วต้องให้ต้องบ่นนะฮะ
เขาตีเขาช้า
ต้องบ่นนะ
<laughs> ไม่เมื่อประมาณสัก สิบนาทียี่ตอนช่วงอะไรยี่สิบสองนาทีเขาอยู่ที่หลุมสิบสองอ่ะ
อ๋อ
สิบสองนาทีเนี่ยเขาอยู่สิบห้าแล้ว
เขาตีไฟตกไปครับ
<laughs>
เขาพยายามคิดตามพิธีกรว่า
เดี๋ยวนะดูจากสถิติ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าอ๋อใช้ h บวก h ลบคูณกับความสูงต่ำเลยเหรอครับ
ใช่ครับผมถูกต้องแล้ว
ตามนั้นฮะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปหาที่ร้านครับ
จอมเดชแล้วจะ จอมเดชคนไหนวะ
เคยมาทีหนึ่งมั้ง
จอมเดชคนไหนวะ
ต้องถามเมนนี่อ่ะ
จำไม่ได้จำจำจำหน้าด้วยนึกหน้า
ตอนนั้นผมมึนๆอยู่อ่ะเดินออกมาอื่นๆสักพักหนึ่ง
เป็นเพราะอะไรถึงอื่นครับ ตอนนั้นมีคุยโยตี้
อืม
<laughs> หลุดพ้นจากโคโยตี้มาอื่นเลย
เฮ้ยผมไม่รูปผมมันไม่มีหลักฐานนะตู่ซีโร่
ผมมีทำไมอ่ะ
ยังมีอีกเหรอไปรื้อมาอีกเหรอ
<laughs>
ผมไม่มีครอบครัวให้รักอะครับ รับสมัครครอบครัวครับ
มาเกมเมื่อกี้มาเกมอ่ะรับสมัครสาวๆสอนตีปัง
อ๋อเหรอ อ๋อ
อ่า เดี๋ยวกลับมันก่อน
อ๋อไม่เคยไปเหรออ๋อจำเด็ดไม่เคยไปอะฮะอ๋อสงสัยจำผิดคนนะ ทู อี แอล อี คืออะไรครับพอรู้ไหม อะไรแท้จริงนี่แหละ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยใช้เลย ไอ้ ทู กับ อี แอล อี เนี่ย
ครับ
ทู กับ อี แอล อี
อยู่สองร้อยปีไม่กลัวเด็กโนทุมอะฮะ เทคโนปทุมวันอะ
เทคโนเทคโนปทุมวันมันอยู่
เดี๋ยว มันคนละที่กันเลยป่ะ
สองร้อย คนละที่กันเลยนะเนี่ย
มันคนละที่กันแล้วครับจำมันมั่วแล้วเทคโนปทุมวันอยู่ไหนอะ ไม่อยู่แถวนั้นฮะ
ขอเป็นตัวอักษร ไว้อ่านสูตรมาเกมโอ้โห
ต้องพิมพ์บอกอ่ะอย่างนั้นอะพิมพ์เป็นรูปอ่ะ อย่างนั้นต้องพิมพ์แล้วก็อัพลงเฟซอ่ะ
โอเค อีกแปดนาทีเรามาดูครับตั้นรักจะตีทันหรือไม่
ไม่ทันฮะ ไม่ได้เน้นลัคกี้ครับเน้นเมื่อไหร่ตีจบฮะ
<laughs> หมอนี่จะรอเล่นลัคกี้อย่างเดียวเลยเนี่ยดูเนี่ยฟอร์มตีไม่ทันอย่างเงี้ยเนี่ย
สำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆร้านตู่ซีโร่ก็มาหาละตู่ซีโร่ที่ร้านได้นะฮะ
เมื่อกี้มีคนบอกอะไรให้ผมเปิดคอร์สเหรอ
อ่าเปิดคอร์สอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไม่ไหวมั้ยไหวป่ะ
ไม่ไหวไม่น่าจะไหว
ไม่ไหวครับตู่ซีโร่ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียฮะ คิด slope เปล่าหรือว่าตู่ซีโร่ตู่ซีโร่เคยคิด slope หรือเปล่า
ไม่เคยฮะ
ไม่เคยคิดนะฮะตู่ซีโร่ไม่เคยคิด slope ฮะ slope คืออะไรอะเอียงนะ
น่าจะเอียงนะ
เออเอียงชันเงี้ย slope ลงมา
เอียงและแรงตีมันจะมีจุดที่เอาแรงตีไปคูณกับหยัก
มีวิธีหาค่า slope ไหมค่าเอียงอะ ลูกเอียงใช่ไหมฮะ
วิธีการหาลูกเอียงเหรอ slope นี่ผมไม่เคยใช้นะ ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยได้ใช้เลยจะใช้ส่วนใหญ่ก็เป็น เอช ดับเบิลยู ไอ
อ่ะ
H บวก H ลบ แล้วก็ ค่าไซน์คอสมีแค่นี้ที่ผมใช้
มาเกมมีปากเสียงครับ
มาเกมมีปากเสียงอะฮะ
ไหน
ไอเกมมันก็พูดความคิดตัวเองออกมาหมดเลยนะ นี่หมาย ชั่วโมงเท่าไหร่ครับที่ร้าน
โมงหกสิบนาทีครับ
โอ้
หกสิบนาที
ชั่วโมงละหกสิบนาที
ใครได้ลัคกี้ อีกเจ็ดนาที อีกเจ็ดนาทีรายการจะจบอยู่แล้วจะสองทุ่มแล้ว
โอ้ เร็วเร็วเร็วอยากรู้ใครได้รางวัลครับอยากรู้ใครได้รางวัล ชั่วโมงเท่าไหร่ครับเอาเรื่องจริงครับตูซิโร่ที่ร้านชั่วโมงเท่าไหร่ฮะ
หกสิบนาทีฮะ
เงิบครับเงิบครับพูดเล่นนะชั่วโมงก็สิบบาทฮะ
คนนอนร้านนี่ต้องเช่าห้องนะมีมีมีห้องเช่ามีไม่แล้วแถวนั้นมันมีห้องเช่าให้นอน
ครับ อ๋อ
เช่าเป็นรายเดือนก็ได้รายวันก็ได้เราจะเล่นร้านผมอะอยู่กับผมถ้าจะเอาจริงๆถ้าอยากรู้จริงอยู่เป็นเดือน ถึงจะคุ้ม
ใครคุ้ม
ต้องถามว่าใครคุ้ม
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็คือแบบ
คุ้มอ่ะ
คุ้มอ่ะ บอกตรงบอกตรงว่าคุ้มมากอ่ะ ไม่ถึงได้ความรู้ไปเต็มๆไงฮะส่วนใหญ่ผู้หญิงก็ไม่ถนัดเรื่องคำนวณนี่ฮะการเราเลยสอนการคำนวณให้แบบคุ้มค่ามากฮะ ไม่ใช่อะไรหรอกฮะ
มีวิธีสอน
ไม่เกมนี่โอ้โหแย่จริง
พี่กรณ์พี่กรณ์นี่ถามว่ามีวิธีสอนผมจำหลักมั่งไหมจำหลักนับทีละห้าหลักก็ได้พี่แล้วก็มาเฉลี่ยเอาว่าสมมติว่า
หลัก
อ่า
ผมมี
เอช วี ไอ ของสองหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ยของหนึ่งเก้าศูนย์มันสองห้าสองสมมุตินะ
ครับ
แล้วถ้าเป็นหนึ่งเก้าห้าเนี่ยมันสองหกเจ็ด
ครับ
ก็เอาหารกัน มันเฉลี่ยได้เท่าไหร่
แต่แต่แต่ของผมเคยได้ยินกิกเกอร์กิมมี่ครับไอ
สามห้าสิบห้าเนี้ยก็ได้สาม
เบนเขาบอกว่าวิธีจำง่ายๆก็คือว่าจำ เอช ดับเบิลยู ไอ ทีละสิบหลาฮะสมมุติก็จำ ร้อยเก้าสิบ สองร้อย สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยฮะสมมุติว่าระยะมันสองร้อยยี่สิบเจ็ดใช่ไหมฮะก็เอาสองร้อย สองร้อยยี่สิบเนี่ยกับสองร้อยสามสิบเนี่ยมาลบกันว่ามันได้เท่าไหร่แล้วก็หารสิบฮะ มันจะได้เป็นทีละหนึ่งหลาใช่ไหมฮะสมมุติก็เป็นถ้าสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็เอาตรงนั้นเนี่ยไปคูณเจ็ดแล้วไปบวกที่สองร้อยยี่สิบฮะก็จะได้ เอช ดับเบิลยูไอมา
มันจะเป็นวิธีการเฉลี่ยครับมันพูดถึงมันเป็นสูตรการจำแหละแต่ผมว่า
อ่า แต่ถ้าเล่นไปบ่อยๆก็จะจำได้เองนะฮะ
อืมเล่นไปบ่อยๆผมว่าน่าจะจำได้แล้วนะ
ไม่หรอกครับคุ้มทุกคนครับให้ตู่ซีโร่สอนยังไงก็ได้ความรู้ฮะ
หญิงชายไม่เลือกมองมา
หญิงหญิงชายไม่เลือกครับไม่เลือกสอนนะฮะไม่ใช่อย่างอื่นนะฮะโปรดอย่าเข้าใจผิดนะฮะ ผมเราอยากให้ทุกคนตีปังอย่าง happy ครับมีความสุขฮะตีลงก็มีความสุขผมเข้าใจฮะ
ตันหลังไม่ต้องรีบนะเพราะผมรออยู่
ไม่ไม่ต้องรีบตั้งรักครับไม่ต้องรีบครับอีกห้าที
ไม่ <laughs> ต้องรีบนะเพราะผมรออยู่
เออเรายืม save เดี๋ยวหลังไมค์ดีครับไมค์กรบอก
สามารถสอบถามนะครับผมข้อมูลได้ทาง ELG ทู Team นะครับผม Facebook slash ELG ทู Team นะครับผมหรือไม่ก็
ครับผม
Facebook นะครับผมเอวหวานพบประชาชน
พบประชาชน
อ่า หรือไม่ก็ในบอร์ดปังย่าก็ได้อ่าแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็เว็บไซต์ของ
ได้งั้นฮะ
ELG ใกล้เสร็จแล้ว
ครับผม
เห็นบอกใกล้เสร็จนะครับผม
อาจจะมีเว็บไซต์
ก็
ELG
รอสอบถามทางนู้นได้เลยทางเว็บไซต์ได้เลยถ้าแบบอาจจะแบบมีปัญหาเรื่องเข้าเฟซอะไรเงี้ย
แล้วแล้วก็คนที่ยังไม่ได้กดไลค์ครับผม
ไม่ได้นี่เผื่อสำรองไว้
Facebook ของทาง ELG ทู Team ครับผมแล้วก็ทางของ เอวันครับพบพบประชาชนนะฮะสามารถเข้าไปกดไลค์แล้วก็มีปัญหาอะไรก็สอบถามได้นะฮะทางขับเอวันเอ้ยเอวันขับพบประชาชนนะฮะ มีคำถามที่สงสัยก็จะอาจจะเดี๋ยวสักพักก็จะมีผู้ให้ความรู้มาตอบคำถามให้นะฮะ อ๋อขอบคุณนะครับผมก็สนุกฮาเงี้ยฮะมีแต่รายการอย่างที่ว่าฮะรายการเรามีแต่สาระครับใครๆก็อยากดูอะไรเงี้ย ผมล้อเล่น
ใช่เหรอ
แหมไม่อายกูพูด
โอเคขอบคุณสำหรับผู้เข้าร่วมสนุกนะครับผม
ครับผม
ทั้งหมดห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบอะไร
ห้าสิบเท่าไหร่เนี่ยสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า
นับเลย ห้าสิบห้าคนพอดี
ทั้งหมดห้าสิบห้าคน
ครับ
นะครับผมก็รับ ลูกบอลไป
อ๋อก่อนเลย
<laughs> เอาลูกบอลไป
ทุกคนได้คนละยี่สิบลูกนะครับ
คนละ ยี่สิบลูก
แต่ชายที่ตีไวมากฮะ
นั่นหลักหลักว่า
ต้นรักหลับฮะ
รีบรีบอยู่เขารีบอยู่
ต้นรักต้นรักไม่ต้องรีบ
ห้าสิบนาทีมาตีแล้วคุ้มเลย
อืม
ตีเป็นหัวหน้าขับเลยแล้วต้นรักเนี่ย <laughs> พี่ต้นนี่ขาช้าเหมือนกันโอ้โห ไม้เกมอีกคนนึง แต่ไม้เกมไวขึ้นไม้เกมไวขึ้นเนี่ย
อย่างไม่เกม สกอร์ร้อยแปดสิบตอนนี้เหลือร้อยยี่สิบเอ็ด
ใครได้ลัคกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับ
เอ้ยพี่เอ้ยเอ็ด นี่นี่นี่ เจ บี
เจ บีเกี๊ยวปูนะเจบีเกี๊ยวปู
เกี๊ยวปู เจบีเกี๊ยวปู ซิปหาเลย เดี๋ยวเอาลงเฟซเลยนะ
อ่า เจ บี เกี๊ยวปูนะครับผม
ขอวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผมสปอนเซอร์ครับพี่ต้อยครับแล้วก็ จี เอ็ม นะฮะที่ช่วยจัดแมตช์หนึ่งร้อยคนให้ครับ
โอเคนะครับผม
ไหนไปดูลูกบอลก่อนได้ลูกบอลจริงเปล่า
สำหรับอ่าเดี๋ยวไปดูลูกบอลได้ลูกบอลนะขอบคุณ จี เอ็ม เต้นะครับผมทางอิน
ครับผม
ที นะครับผมที่
ฮะ
จัดกิจกรรมสนุกๆกันแบบนี้นะครับผมให้ความร่วมมือขอบคุณมากนะครับอะไรเนี่ย
อึบ ครับ อะไรไม่เกมบอกอะไรให้หนึ่ง เอ็ม บอกด้วย
จี เอ็ม บอกเอ้ย My Game บอกให้ หนึ่ง เอ็ม
บอกด้วย
ให้ หนึ่ง เอ็ม นะฮะ โอเค ขอบคุณมากครับเดี๋ยว
เจ บี เกี๊ยวปูซิปมาด้วย
เจบี เกียวบูอยู่ไหน เนี่ยผมซิปละ
อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมอยู่ไหม
นับหนึ่งถึงห้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยนะรีบเลยรีบเลย
ไปตามนัดฮะ
อ่า
ไปตามนัดเลย
ผมแจกหลังไมค์ไม่เกมแจกอะไรครับหลังไมค์
ตั้งตั้ง
ได้ได้บอลได้บอลสี่สิบเหรอการหนึ่งแพ็ค
ตั้งการ์ดมาตั้งตั้งตั้ง
ไม่รู้
ของมาขายผมก่อนนะหนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
ทั้งหมดหนึ่ง เอ็ม
เข้าไปดูใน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 กีฟดิเขาบอกได้ลูกบอลสี่สิบ
แป๊บหนึ่ง แจกผมด้วยอ่ะนี่ไง
นี่ไงลูกบอลสี่สิบแล้วก็ platinum ticket อีกหนึ่งอัน
มีแพลตินัม ลูกบอลอะไรเนี่ย
ลูกบอล
สมิลลิ่ง
กอบลิน
สไมลิ่ง
ลูกบอลที่แบบฮาโลวีนป่ะ
ใช่
ลูกบอลฮาโลวีนนะ ไฟเกมมันเข้ามาได้ไง
เอามาเกม มาเกม คุณเกียวนะครับผมเขาแจกอีกมาเกมแจกอีก
ไม่เกมแจกอีกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เอ็มครับ
เอ็มฮะเป็นผู้โชคดีนะครับผม
สำหรับ เจ บี เกียวปูโอ้โหดวงดีจริงๆครับ
ดวงดีจริงๆอ่ะ
โอ้ได้มาสองล้านแล้วการคอนอีกหนึ่งใบ
คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว
คุ้มแล้วโอ้โหเลยสุดยอดจริงครับดวงดีมากครับ เจ บี เกียวปูฮะ ชื่อชื่ออะไรครับผมชื่อเกียวปูฮะ
ชื่อคุณเจบีแก้วปูฮะ
ชื่อคุณเกียว อ่าครับผม
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึง
อาทิตย์หน้า โอเคถ่ายรูปลงเฟซ แล้วก็สำหรับผู้ที่อยากได้รางวัลอย่างนี้นะฮะครั้งต่อๆไปก็สามารถมาร่วมสนุกกันได้นะครับ
นี่ครับอ่าหยิบไปเลยโอเคนะครับผมสำหรับ เจ บี เกียวปูได้ไปทั้งหมด
ครับ
สอง เอ็ม
กับเก้าคนอีกหนึ่งใบ
โอ้โห
โอ้โหคุ้มจริงๆตีเล่นตีเล่นเล่นกัน
มูลค่า แมตช์เดียวได้ สาม เอ็ม ผมตีเป็นเดือนตั้งกว่าจะได้เป็น
ได้เฉย
เอ็ม เนี่ย โอเค
ยากนะฮะ
ถ้าอยากได้แบบนี้อีกนี้ก็รอติดตามอาทิตย์ต่อๆไปแล้วแต่
ติดตามดูอาทิตย์ต่อๆไปฮะ
ผมจะไม่จัดบ่อยนัก
อ่า
อ่าเน้นสอนบ้างเน้นกิจกรรมบ้างนะครับผม
รอต้องรอดูกันไป เราเน้นสาระครับ
ปาเกลมีสาวๆชวนมาดูหน่อยนะ
เมื่อกี้บอกว่าอยากให้สาวๆมาออกรายการบ้าง
โอเคตอนนี้เวลาสองทุ่มแล้วนะครับผม
โอเคครับ
ได้เวลาที่
เราต้อง
เราต้องเจอกันอาทิตย์หน้านะ
ครับ
ส่วนวันนี้ก็ ถ้าผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยนิดนึงอาจจะมีคำยงคำหยาบนะครับผม
ครับผม คำหยาบมีบ้างฮะนิดหน่อย
ก็ขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนวันนี้
ครับ
สองทุ่มแล้ว นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
私のマジック、どうでしたか？